บาติกเฉลิมพระเกียรติ เริ่มทำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เพื่อเป็นการสืบสานงานพระราชดำริของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในส่วนด้านงานศิลปะ การส่งเสริมให้นักเรียนมีความสามารถในการเขียนเทียนผ้าบาติก จะสามารถอยู่คู่กับโรงเรียนและเป็นพื้นฐานในการต่อยอดประกอบอาชีพ ได้ประกอบกับการส่งเสริมให้คุณครู บุคลากรได้สวมใส่เสื้อผ้าบาติก จะช่วยทำให้ได้สนับสนุนและเผยแพร่เอกลักษณ์ของโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์นครศรีธรรมราชค่ะ
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมความสามารถในการเขียนผ้าบาติกแก่นักเรียน สอง เพื่อส่งเสริมทักษะความคิดสร้างสรรค์ สาม เพื่อส่งเสริมให้ครูสนับสนุนภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยการแต่งกายด้วยผ้าบาติก สัปดาห์ละหนึ่งวัน เป้าหมายของการแก้ปัญหา เชิงปริมาณ หนึ่ง นักเรียนโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์นครศรีธรรมราช เข้าร่วมโครงการจำนวน ห้าสิบ คน สอง ครูโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์นครศรีธรรมราช เข้าร่วมโครงการจำนวน เจ็ดสิบแปด คน เชิงคุณภาพ หนึ่ง นักเรียนมีความสามารถในการเขียนผ้าบาติก มีความคิดสร้างสรรค์ สอง ครูภาคภูมิใจในภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยการแต่งตัวด้วยผ้าบาติก
ตัวชี้วัดความสำเร็จ หนึ่ง นักเรียนร้อยละแปดสิบ ของผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีความสามารถในการเขียนผ้าบาติก สอง นักเรียนร้อยละแปดสิบ ของผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีทักษะความคิดสร้างสรรค์ สาม ครูร้อยละแปดสิบ สนับสนุนภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยการแต่งกายด้วยผ้าบาติก สัปดาห์ละหนึ่งวัน
วิธีการดำเนินงาน ขั้นเตรียมการ ประชุมวางแผน ประสานงานวิทยากร กำหนดกิจกรรม วันเวลาในการจัดกิจกรรม จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการดำเนินงาน ขั้นดำเนินงาน กิจกรรมเส้นสีลีลาไทย อบรมการเขียนผ้าบาติก กิจกรรมเขียนผ้าพระบทบาติก กิจกรรมแต่งกายสวยด้วยบาติก ขั้นตรวจสอบ วิธีการประเมินหรือวัดผล สังเกต เครื่องมือที่ใช้ในการประเมินหรือวัดผลแบบสังเกต ระยะเวลาในการประเมินระหว่างดำเนินงาน ขั้นปรับปรุงพัฒนา นำผลการดำเนินงาน ข้อผิดพลาด ไปวางแผนเพื่อปรับปรุงโครงการให้ดียิ่งขึ้น
ผลการดำเนินงาน หนึ่ง นักเรียนร้อยละแปดสิบ ของผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีความสามารถในการเขียนผ้าบาติก สอง นักเรียนร้อยละแปดสิบ ของผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีทักษะความคิดสร้างสรรค์ สาม ครูร้อยละร้อยสนับสนุนภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยการแต่งกายด้วยผ้าบาติกสัปดาห์ละหนึ่งวัน